รวมคอมเมนต์ฮาๆจากชาวเน็ตเมื่อได้เห็น Miss Planet แต่งชุดไทยเที่ยวนครวัด คำเตือน กรุณาปิดโหมดโลกสวยก่อนชมคลิปนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง กับการประกวดนางงามที่มีแต่เรื่องงามหน้าออกมาให้ชาวบ้านเขาขำกันได้ไม่เว้นแต่ละวัน อย่าง Miss Planet International 2024 ที่ล่าสุดนะครับก็เป็นไปตามคาดครับ ชุดไทยมาแล้ว พวกเขาทำการพาผู้เข้าประกวดแต่งชุดไทยสไบเฉียงไปเที่ยวถ่ายรูปกับปราสาทหินเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนี่น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลใหญ่ๆ ของการตั้งเวทีประกวดเองของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ผมคิดว่าที่จะใช้โอกาสนี้ในการแต่งชุดไทยเติมเต็มความมโนของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะว่ารายการอื่นๆนั้นเขามักจะมีคนไทยเป็นเจ้าของหรือหุ้นส่วนอยู่ทำให้มโนและตะโกนความเป็น original ได้ไม่เต็มปากเต็มคำนัก แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะออกมาดีดังที่จินตนาการนะครับ เพราะอย่างแรกคือชุดไทยเนี่ยมันไม่เข้ากันอยู่แล้วกับปราสาทหิน เพราะในความเป็นจริงแล้วมันก็อยู่กันคนละยุคคนละสมัยห่างกันหลายร้อยปี มันเลยไม่มีความกลมกลืนกันแม้แต่น้อยนะครับ ซึ่งมันย้อนแย้งกับชาวกำแพงที่พากันไปหารูปเหมือนผ้าที่มันพลิ้วๆในกำแพงเพื่อมาบอกว่ามันคือสไบ อย่างต่อมาคือการเตรียมความพร้อมของผู้จัดที่แม้แต่หญ้านะครับก็ไม่คิดจะตัด ปล่อยให้สูงเป็นหย่อมๆแล้วให้นางงามที่อยู่ในสภาพเท้าเปล่าลงไปเดินเหยียบย่างกัน ไหนจะตากล้องนะครับที่นอกจากจะเลือก background ได้แบบหักหักพังๆ และไม่ยอมพยายามที่จะจัดโทนสีชุดของนางงาม จนมันดูมั่วๆ แล้วก็ชวนตาลายแล้ว ยังมีความสามารถพิเศษในการถ่ายรูปในขณะที่นางงามหลับตาได้อย่างพร้อมเพรียงกันหมดทุกคน นี่ไม่ใช่ความสามารถธรรมดานะครับ มีแต่อัจฉริยะหลังกำแพงเท่านั้นที่สามารถทำได้ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการคัดสรรผู้เข้าประกวดที่แรกๆเนี่ยผมก็ดูผ่านๆนะครับ และก็รู้สึกว่าไม่สะดุดตาในความงามของผู้เข้าประกวดคนไหนเลย ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะได้เห็นแค่ไม่กี่คน แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเวทีประกวดเนาะเขาก็จะมองที่ความสามารถและความสวยงามมาประกอบกัน เลยไม่ได้คิดจะโฟกัสตรงจุดนี้ แต่พอพวกนางนะครับมารวมตัวกันในเฟรมนี้เฟรมเดียว และมีชาวเน็ตมาตั้งข้อสังเกต มันก็ทำให้ผมได้กลับมามองอีกครั้ง แล้วรู้สึกว่ามันก็จริงแฮะ นางงามที่เข้าประกวดในเวทีใหญ่ของกัมพูชาเนี่ยมันต่างจากเวทีอื่นจริงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นมีการคัดสรรตัวแทนจากแต่ละประเทศกันยังไง อันนี้ก็ขอยกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกนั้นมาบดบังความสามารถและความดีงามภายในของพวกเธอกันเลย เรามาพูดถึงประเด็นที่อยากเล่าสู่กันฟังในวันนี้ดีกว่าครับ นั่นก็คือความฮาของคอมเมนต์ชาวเน็ตที่ได้เห็นภาพชุดไทยในอังกอร์วัด พร้อมทั้งปัจจัยต่างๆที่ว่ามาทั้งหมดนี่แหละครับ ลองมาดูกันว่าพวกเขานั้นจะว่ายังไงและฮาแค่ไหน ท่านแรกเข้ามาบอกเอาไว้ว่า อันดับแรกตัดหญ้าก่อนไหม แค่หญ้าก็ไม่ผ่านแล้ว ท่านต่อมาเป็นแม่ค้ากล้วยเบรกแตกนะครับ เข้ามาบอกเอาไว้ว่า สวยจนวูบ เป็นลม เข่าทรุด ยืนทอดกล้วยแทบบ่ไหว เส้นเอ็นร้อยหวายจะไหล หัวใจฉีกขาด สวยจนระทวยมาก จะตายแล้ว แผลบนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า อยากได้อยากเคลม แต่ตามรสนิยมบ้านป่า จับคู่สีได้อุบาทมาก ชุดแก้บนแม่ย่าบ้านเรายังสวยกว่า ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เหมือนประกวดป้าข้างบ้านเลยค่ะ นางงามตัวแทนแต่ละประเทศ คือเขาคัดเอายังไงล่ะคะ หรือว่าอยากส่งใครมาก็ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เสียดายตัวแทนไทยมาก น้องสวยมาก แต่ได้ไปเวนี้ มีโอกาสที่ไทยจะมงสูงมากค่ะ เวทีสวยประหยัดมากนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า สุดยอดเลยเขมร ใช้ชุดไทยไม่รีดลงสนาม ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ขอบคุณที่สนับสนุนเราจากใจแม่ค้าสำเพ็งและพาหุรัตน์ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เต็ม10หักหมด ทำไมสลดหักอีกนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ส่งแม่ยายผมไปได้ไหมครับ เห็นแกว่างๆ วิ่งจับเจียวหลานอยู่เผื่อได้มงนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ถามจริง นี่คือภาพเหตุการณ์จริงเหรอนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ดูตอนดึกๆก็หลอนอยู่นะ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า อยากสมัครแต่ข้ายากลูกน้อย <laughs> นะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า สูตานีที่บ้านฉันชนะขาดเลยแบบนี้นะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า มองแล้วนึกว่างานวัดที่ไหน งงขอกุมขมับแป๊บนะ ยืนงงในพงหญ้าเพื่อจะเจอสิงสาราสัตว์ที่น่ารักมั่งเนอะนะครับ ท่านต่อมาก็มาบอกอีกว่า แวบแรกตกใจไม่มีขาพร้อมกับโชว์รูปนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า คือคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน เอกฉันท์อยู่นะ โอเค หัวเราะแบบคนทั้งบ้านตื่นตอน 2:55 โดนด่าสิคะนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า อันนี้คัดเข้าหรือคัดออกคะนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เต็ม10ไม่หัก ช่างภาพเก่งมาก ถ่ายรูปหลับตาได้พร้อมกันทุกคน ท่านต่อมาเขามาบอกเอาไว้ว่า ชอบมิติใหม่แห่งการไหว้แบบเขมรนะครับ พร้อมกับโชว์รูปนางงามที่ไหว้ไม่เป็นนะครับ ท่านต่อมาเขามาบอกเอาไว้ว่า ชุดไทยนี้ท่านได้แต่ใดมา อ๋อไปสอยตามต้นตะเคียนมาไม่ยากนะครับ ท่านต่อมาเขามาบอกเอาไว้ว่า นี่ผู้ประกวดหรือผู้ประสบภัยกันคะเนี่ยนะครับ ท่านต่อมาเขามาบอกว่า อย่าออกมาลำตอนดึกๆนะครับ อีกท่านบอกว่า เป็นเวทีที่ดีนะ นุชป้าอย่างเรามีหวังขึ้นมาเลยนะครับ อีกท่านเขามาบอกเอาไว้ว่า เอาละสิ กูมีสิทธิ์เป็นนางงามนะครับ และก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของคุณพ่อบ้านท่านนี้ เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เมียกูดูสวยขึ้นมาทันทีนะครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ในเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับ บางส่วนเท่านั้นนะครับที่ผมคัดมา ใครที่อยากจะเสพความบันเทิงอ่านคอมเมนต์แบบเต็มๆ เข้าไปดูได้ที่เพจอีซอนะครับ มีอีกเป็นพันคอมเมนต์กันเลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่ผมได้ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าผมนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะด้อยค่าผู้เข้าประกวดแต่อย่างใด แค่ไปเจอแล้วก็หยิบมาบอกเล่ากันเท่านั้นเอง และก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ เปิดใจมองที่ความสามารถและความสวยงามภายในของผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านแหละครับ มีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ